ำบ่ฮอนขาดผืนบกฝูงหมูสกุน่านกบินส้มปลายไม้ ไทยเมืองไก่เมืองไก่ไปมาได้จอดแวน้ำใจหลายดีแท้หมู่เฮาชาวสารคามแท้แล้วพี่น้องเอ่ย
ค่ะพี่น้องเอ๋ยอย่าสุได้ลืมถิ่นพงพันพี่น้องเกาอย่าสุละเสือเหงาหายองผู้อื่นดีเพิ่นว่าไทยไก่นี้เจงเลงนำแซวคาบอใสทอติ่งติ่งไทยไกลนำแจวขิงพี่น้องเอ๋ย
ครับเป่าไหลกระสายเงา ต่อไปนะครับก็สิเป็นการแสดงของเฮาแล้ว
ค่ะ
ก็สิขออ่าเราจักหน่อยก่อนการแสดงของเฮาในมื้อนี้เนาะครับแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับช่วงแรกนั่นก็สิเป็นการเทิดพระเกียรติช่วงที่สองสิเป็นฟ้อนบุญเบิกฟ้าเนาะครับซึ่งตรงกับประเพณีฮีตสิบสองของสิบสี่เดือนสามบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ แมนค่ะว่าแต่ประเพณีบุญเบิกฟ้านี่มีความเป็นมาว่าจังใดก็ค่ะ
และ บุญเบิกฟ้านี่เนาะครับตรงกับอ่าเป็น เป็นอ่าประเพณีหนึ่งเนาะครับที่เฮ็ด ในบุญเดือนสามหรือว่าบุญคู่ล้านเป็นการเบิกไขปองประตูฟ้าว่าสันทอง
ค่ะ
เตือนพญาแถนบอกว่ายามนี้เด้อผู้ขาดเอาเข่าขึ้นเล่าอย่าใส่ให้โตะฝนตกลงมาห้ำเข่าอยู่ล้านเด้อนะ
อ๋อค่ะ
ครับการแสดงต่อไปนี่ก็สิเป็นฟ้อนเทิดพระเกียรติองค์ราชันเนาะครับสิเป็นจังใดนั้นขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
สวยเอ้ย โอเดพามเธอ สีสุมังคลาเลิศล้ำสิทธิเอกลือสา ลาถูสุดยอดยานไรแก้ว สวัสดีน้อมในธรรม พุทธบาท คุณพยงใสเจ้าสุรีลำยอดย น โอเด เมื่อนี้วันนี้ล้น งานมงคลถวายบาทผู้เป็นปราบปางเบื้องเมืองฟ้ามนุษย์ทน องค์เอกต้นพระภูมิพลมหาราชอภิวาทนอบน้อม พระพรแก้วแด่พระองค์ เด เดเด สามัคคีกันไว้ คนไทยถวายพรของเฮาเอ๋ย ออกจากบ้านหวยคอย่อแขนสุดแสดงลองลำดอกมวยแขนลายหน่อยให้ค่อยวอย น้ำอายแขนกายเจ้าเบื้องไป เดินนำกันสลายลายเดินนำกันสลายลายเดินพายผ่านถนนดัง จนจนละคนกะเฮเล ไหลมาถวายพระพรชัยดังดาวดิงฝ่าพวกผู้หญิง เขาก่อนนำกันว่าร้อนร้อนถวายบาทไฟ เบื้ององค์เจ้าละผู้มีผลดัง จนจนละฟ้ากะเดืองเรื่องใส โอมดังโพ ใสหนาหมูประชาได้บางโซนโอ เอกต้นทศวรรษของสยามบารมีสมภารดอกเก่งเกินจะเลิงได้ อายนี่แม่นสืบเล่าข้าวเดือดว่าแม่นดงเล่าว่าแล้วส่วนความดองมาลำป่อนมวนเพลิน มวนเพลินมาลำป่อนมวนเพลิน